ไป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 แอลเร็วแอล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  แอล
ปัทมาพรดวงจันทร์เด็กพิการวัย 13 ปี ต้องอยู่ในความดูแลของแม่อย่างใกล้ชิด เพราะขาของเธอถูกกำแพงบ้านถล่มทับ จากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมเดือนที่ผ่านมา ทำให้ต้องใส่เฝือกเพื่อเชื่อมหัวเข่าที่แตกจากแรงกระแทก
ตกกะ โอ้แม่จะตกกระได
บริเวณนี้คือจุดที่น้องปัทมาพรโดนอิฐบล็อกหล่นทับนะคะ
ตกกระไดเนี่ย
ในวันนั้นคุณแม่พยายามที่จะพาน้องออกจากห้องนอน แต่ในขณะที่มีการเคลื่อนย้ายแผ่นดินยังคงสั่นไหวอยู่ทำให้กำแพงทางด้านขวามือของดิฉันนี้หล่นลงมาทับใส่ขาน้องค่ะ
อุ้มลงนั่นเดี๋ยวกับปักกับโต๊ะกันกะ
การอพยพในวันนั้นค่อนข้างทุลักทุเล เพราะยังมีน้องสาววัย 5 ขวบอีกคน ที่มาริสาดวงจันทร์ผู้เป็นแม่ต้องดูแลด้วย กำแพงบ้านที่สร้างด้วยอิฐบล็อกจากฝีมือของมนูดวงจันทร์ผู้เป็นพ่อ พังลงมาเกือบทั้งหลัง และด้วยความแรงของแผ่นดินไหวทำให้จนถึงขณะนี้กำแพงบ้านที่เหลืออยู่ยังโยกและพร้อมที่จะถล่มลงมาได้ทุกขณะ
อยู่ใกล้ได้มันได้ <laughs> เดี๋ยวจะปีนเลย
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 บ้านดงขนุน ตำบลทานทอง อำเภอพาน จังหวัดเชียงรายบอกว่า หลังแผ่นดินไหวสงบลง บ้านหลังนี้ไม่สามารถอยู่ได้เขาและเพื่อนบ้านจึงช่วยกันสร้างบ้านชั่วคราวให้
ก็ลำบากก็เลย ไปหาเสาอะไรบ้างมาช่วยกันปลูกบ้านให้แกอยู่เพราะแกก็ยากจนอยู่แล้ว ก็สงสารแกว่าการทำมาหากินก็ลำบาก เพราะลูกก็พิการด้วยมันก็ อยากจะช่วยแกให้มันดูดีกว่านี้หน่อย
วัสดุหลักของบ้านชั่วคราวที่เพื่อนบ้านสร้างให้คือไม้และวัสดุเก่าๆจากบ้านของมาริสา ซึ่งยังมีข้อจำกัดในการป้องกันฝน
พูดมันก็อันตรายอีน่ะ
ปัทมาพรไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ บ่อยครั้งเธอจะพยายามประคองตัวเอง และเดินได้บ้างในระยะทางสั้นๆ แต่ขณะนี้ปัทมาพรทำได้เพียงนั่งเท่านั้น เพราะต้องใส่เฝือกเพื่อเชื่อมหัวเข่าที่แตก ทำให้มาริสาไม่สามารถไปไหนได้ เพราะต้องให้การดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา
คือแบบ คือถ้า after shock เกิดเนี่ยนะ
ก็รู้สึกว่า แบบเอ็นดูลูกแล้วเจ้าเนาะ เพราะว่าไอ้เจ้าเลี้ยงมาเจ้าบ่เคยให้เปิ้นได้เจ็บหันเปิ้นร้องไห้อะเจ้าก็อดบ่ได้
ร้องนานไหมวันนั้นเขาเจ็บมากไหมอ่ะ
เจ็บมากอยู่เจ้า แกจะร้องปวดเหมือนขนาดเลย
แม้เวลาจะผ่านมาเดือนกว่าแล้วแต่ปัทมาพรยังคงหวาดกลัวทุกครั้งที่เกิด after shock โดยจะแสดงอาการผวาและร้องไห้ไม่หยุด
ไปอะวะโอมจะเจ็บว่ะ โอมมันโอมลงไปลงมาไหน
ซึ่งมาริสาจะโอบกอดเธอจนกว่าอาการเหล่านั้นจะหายไป
กล้า เรามันหายกัน
ขณะนี้ครอบครัวของปัทมาพรได้รับเงินเยียวยาบ้านจากทางจังหวัดแล้ว 20,000 บาทแต่เงินจำนวนนี้คงทำได้เพียงการซ่อมแซมเสาบ้านเท่านั้น จุฑาภรณ์ กัณหาไทย PBS รายงาน
กลับเข้าสู่รายการสถานีประชาชนนะคะเรายังคงติดตามนะคะความคืบหน้าของการช่วยเหลือพี่น้องที่จังหวัดเชียงรายอยู่นะคะแล้วก็แน่นอนนะคะอย่างที่บอกว่าหลายหน่วยงานเข้าไปร่วมด้วยช่วยกันนะคะเพื่อที่จะคลายทุกข์ให้กับพี่น้องในพื้นที่หนึ่งหน่วยงานที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งเข้าไปเป็นหน่วยงานแรกซะด้วยซ้ำไปนะคะในพื้นที่ในการที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้นะโดยเริ่มจากเรื่องของแบบบ้านด้วยนะคะซึ่งเป็นจุดสำคัญนะคะก็คือทางสถาปนิกสยามนะคะทางสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งวันนี้ก็ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราด้วยนะคะโดยท่านแรกค่ะท่านก็คืออาจารย์อนุชายูสานนท์นะคะอุปนายกสมาคมสถาปนิกสยามในพระราชูปถัมภ์ท่านที่สองนะคะก็คือคุณชุตยเวชสินทุพันธ์นะคะเป็นสถาปนิกผู้ออกแบบอาคารชั่วคราวโรงเรียนบ้านดอยช้างนะคะแล้วก็ลำดับต่อไปค่ะก็คือคุณดารินคล่องอัคระนะคะบรรณาธิการข่าวอากาศและภัยพิบัติของไทย PBS ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอันดับแรกคงต้องขอถามคุณดารินก่อนเลยนะคะว่าภาพรวมตอนนี้ความช่วยเหลือเป็นยังไงบ้างคะคุณดารินคะ
ค่ะก็มีความคืบหน้าในหลายส่วนทีเดียวนะคะก็มีโครงการบ้านดงลานที่จะเรียกกันว่าดงลานโมเดลนั่นก็คือเรื่องของการซ่อมเสริมสร้างศักยภาพของช่างในหมู่บ้านเพื่อให้เขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ตรงนี้เนี่ยเป็นความร่วมมือของเครือข่ายในพื้นที่ที่จังหวัดเชียงรายหลายเครือข่ายด้วยกันร่วมมือกับทางมทรล้านนาหรือว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะคะก็จะมีกิจกรรมเริ่มขึ้นในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ค่ะก็คือ จะมีอาจารย์ที่เป็นวิศวกรมาอบรมให้กับช่างในหมู่บ้านเพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นช่างกันทั้งหมู่บ้านแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะซ่อมบ้านอย่างไรเพราะว่าเสียหายมากทีเดียวที่บ้านดงลานฉะนั้นอบรมก่อนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารจะระดมลงมือซ่อมกันแต่ว่าซ่อมเป็นแบบนะว่าอันนี้เสาพังซ่อมแบบนี้ผนังพังซ่อมแบบนี้เราก็คงจะได้เห็นภาพแล้วก็ทางเราเองก็จะไปร่วมในกิจกรรมนี้นะคะถ่ายทอดภาพให้เห็นด้วยนี่เป็นกิจกรรมแรกที่จะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันเสาร์ที่ถึงนี้นอกจากนั้นค่ะทางโครงการเกี่ยวกับเรื่องของการ สร้างอาคารเรียนชั่วคราวที่ทางสมาคม3สมาคมร่วมมือกันนะคะทั้งสถาปนิกสยามมีวสทวิศวกรรมสถานแล้วก็ทางกลุ่ม D4D ซึ่งเป็นตัวตั้งตัวตีแต่ต้นเลยทีเดียวที่ทำเรื่องนี้นะคะก็จะเข้าไปประชุมกับทางผู้อำนวยการโรงเรียนต่างๆแล้วก็ผู้ที่จะได้เริ่มโครงการเหมือนกันซึ่งเดี๋ยวอาจารย์พงษ์จะเล่าให้ฟังว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะเพราะว่าถ้าจะว่าไปแล้วในส่วนของสมาคมสถาปนิกสยามโดยภาพรวมนะคะเพราะว่าทาง D4D ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ร่วมใน
ครับ ครับ
สมาคมด้วยสมาคมเราตอนนี้ที่เราเริ่มดำเนินการไปมีส่วนไหนบ้างอาจารย์นอกเหนือจาก9โรงเรียนที่ออกแบบแล้วนะส่วนอื่นที่เป็นประชาชนเป็นวัดเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
คือในเฟสแรกระยะเร่งด่วนนี้เรามีอยู่ สามโครงการด้วยกันในเรื่องของบ้านวัดและก็โรงเรียนนะครับ
ค่ะ
ที่เร่งด่วนมากที่สุดก็คือโรงเรียนที่เราให้สถาปนิกที่ทางกลุ่ม D4D รวบรวมมาเนี่ยออกแบบเสร็จหมดแล้วทั้ง9โรงเรียนนะครับโดยคำนึงถึงพื้นฐานในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็วิศวกสถานจะมาดูเรื่องแบบโครงสร้าง
ดีฟรี
ซึ่งอย่างกรณีน้องเมื่อกี้เนี่ย นะฮะมันสาเหตุที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันเกี่ยวกับ
กำแพง
โครงสร้างแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ในบ้านเนี่ยที่มาทำลายเขา และหลักการในเราที่เราออกแบบโรงเรียนก็คือว่า หลักการที่บ้านนี่จะไม่ทำร้าย ผู้อยู่อาศัยหรือ
ผู้อยู่อาศัยเอง
โรงเรียนด้วยเหมือนกันนะครับทุกอย่างเนี่ยเราคำนวณมาโดยพื้นฐานของความปลอดภัย
ค่ะ
นะครับตอนนี้เราก็แบบเราอยู่ในขั้นตอนซึ่ง ผ่านการ ออกแบบจากสถาปนิกทั้ง9สถา คนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ สมาคมดูในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของรูปแบบในการใช้สอยแล้วก็วิศวกรรมสถานดูในเรื่องของโครงสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะจัดเป็นแบบก่อสร้างลงพื้นที่ เพื่อทำการก่อสร้างภายในน่าจะสักประมาณน่าจะอาทิตย์หน้านะครับ
ค่ะ
ครับ
พอพูดถึงเรื่องแบบก่อสร้างซึ่งโรงเรียนก็เป็นหนึ่งใน3โครงการเร่งด่วนของเราเลยนะฮะถามในส่วนของทางคุณชุจยาเวศด้วยนะคะว่าข้างหน้านี้คือแบบโรงเรียนของน้องๆ
ครับ
ใช่ครับ อันนี้คือแบบที่โรงเรียนที่ดอยช้างนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่บนที่สูงนะครับฉะนั้นจริงๆการออกแบบเนี่ย
ค่ะ
จะพิเศษมากหน่อยนะครับ เนื่องจากเป็นพื้นที่ชัน นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้น และเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะครับ ฉะนั้นจริงๆก็เลยมี requirement ที่เยอะมากนะครับ อันหนึงก็เลยออกแบบว่าให้ มันสามารถขยับนะครับได้มากที่สุด คือไม่ต้านทานแผ่นดินไหวได้ดีที่สุดนะครับ โดยใช้วัสดุธรรมชาติเข้ามานะครับเป็นส่วนประกอบตรงนั้นก็คือไม้ไผ่ที่หาได้จากพื้นที่นี่เองครับ
ค่ะ ที่บอกว่าให้มันขยับได้มากที่สุดนี่คือยังไงฮะหมายถึงว่า
คือการออกแบบแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับจริงๆมันจะมี 2 วิธีนะครับ ก็คือทำให้แข็งไปเลยนะครับให้มันอยู่กับนิ่งอยู่กับที่ไม่ขยับไปเลย
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือออกแบบแล้วให้มันขยับ
อ๋อ
นะครับให้โครงสร้างขยับตามแผ่นดินไหวก็คือเหมือนเวลาลมพัดต้นไม้อะครับ
ให้มัน
ใช่ไหมครับ
ก็ลู่ตาม
ไม่เฟล
ต้นลู่ตาม
ลู่ตาม
อันนี้ก็คือออกแบบให้ลู่ตามไปฉะนั้นจริงๆอันนี้เนื่องจากเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่และเป็นพื้นที่สูงงั้นเราใช้2ระบบมาผสมกันก็คือข้างล่างจะออกแบบให้แข็งในขณะที่ชั้น2จะออกแบบให้ขยับนะครับ
สมมุตินะแต่ว่าไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นนะฮะแต่หมายถึงถ้าเกิดเชียงรายมีแผ่นดินไหวขึ้นอีกนะคุณดารินอาคารหลังนี้ไม่พัง
ครับ ครับ ไม่มีทางครับ
ไม่พังแน่นอน
แน่นอนครับ
อยู่ได้
อยู่ได้ครับ
เด็กๆมีโรงเรียนอยู่ได้แน่นอน
ใช่ครับ
อ๋อดีค่ะเอ๊ะแล้วงบประมาณใช้ในการก่อสร้างจะประมาณเท่าไหร่คะ
เราคิดว่างบประมาณน่าใช้ประมาณอยู่ตารางเมตรละ 6,000 ถึง 8,000 บาทนะครับ
โอ้เหรอถูกนะ
ใช่ครับก็เนื่องจากอันเนี้ยที่ต้องคิดไปก็คืออันหนึงก็คือเราจะใช้ไม้ไผ่ซึ่งเราหาจากในพื้นที่นะครับซึ่งผมก็ได้ขึ้นไปสำรวจมาแล้วนะครับก็ตอนไปสำรวจก็ได้เอาแบบไปให้เด็กๆที่โรงเรียนดูนะครับก็มีความตื่นเต้นกันพอสมควรก็คือไปสำรวจว่าเขามีพื้นที่พอไหมนะครับมีเป็นไม้ไผ่ดีพอไหมที่จะใช้ในการก่อสร้างนะครับซึ่งก็ค้นพบว่าจริงๆมีไม้ไผ่ที่มีคุณภาพมากครับ
เพียงพอ ไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องปลวกเรื่อง แมลงที่จะมากินไม้ใช่ไหม
ไม่ต้องกลัวครับคือไม้ไผ่เนี่ยถ้าเชื่อมันนะครับแล้วก็ เชื่อในการก่อสร้างมันนะครับแล้วก็ทำอย่างถูกวิธีเนี่ยโดยการ ได้ปรับปรุงสภาพไม้ไผ่ก่อนเอามาใช้การก่อสร้างนะครับก็จะสามารถ อยู่ได้เป็น 20-30 ปีเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็เราได้มีอาจารย์เดชานะครับเตียงเกตซึ่งเป็น
อ๋อค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านไม้ไผ่ที่ทำโรงเรียนไม้ไผ่อยู่ที่เชียงใหม่อยู่แล้วเนี่ยนะครับท่านก็จะส่ง
อืมอืม
ทีมงานมาช่วยสอนคนในพื้นที่นะครับให้สร้างบ้านไม้ไผ่ยังไงให้ถูกวิธีและสามารถอยู่ได้เป็น10 ปีครับ
ไม่ต้องกลัวปลวกมากิน
ไม่ต้องกลัวครับ
เรามีวิธีป้องกันปลวกได้นะคะเด็กๆเห็นแล้วเขารู้สึกยังไงฮะเอ๊ะโรงเรียนหรือรีสอร์ทครับพี่อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ เด็กๆคำแรกก็คือ
รู้สึกมันพิเศษจัง
<laughs> เอาไปไว้ตรงพื้นที่จริงๆแล้วให้เด็กเขาลองส่องดูนะครับ
อ่า
ว่าเนี่ยโรงเรียนพอมาอยู่เขาก็จินตนาการได้โรงเรียนจะหน้าตาอย่างเงี้ยนะเขาก็เลยมีความรู้สึกเขาตื่นเต้นกันมากครับเขาบอกว่าทำไมโรงเรียนมันถึงสวยได้ทำไมสร้างบ้านไม้ไผ่มันถึงดูดีได้
อ่า
ครับ
คือเขาจะชินกับการที่ว่าไม้ไผ่มันอาจจะดู
อืม ดูธรรมดา
ใช่ไหมดูธรรมดาไปแต่พอเอามาใช้อย่างถูกวิธีเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับ
เขาถึงเรียกว่าสถาปนิกไงใช่ไหมคะอืม
ซึ่งจริงๆแต่ละโปรเจกต์ในแต่ละไซต์9โรงเรียนเนี่ยเรามีความโดดเด่นและก็แตกต่างก
แตกต่างกันหมดั
นในแต่ละ
ใช่
ความต้องการของแต่ละพื้นที่ซึ่งออกมาก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับว่ามันมีตามลักษณะ
ค่ะ
ใช่
พื้นที่ตามวัสดุท้องถิ่นแล้วก็
อืม
ปลอดภัยด้วยนะ
ใช่
ค่ะ
ครับแล้วก็วัสดุนี่ไม่มีการหล่นลงมาทำร้าย
ไม่มี
คนแน่นอนไม่มี
ค่ะ
ใช่
นะครับ
อย่างในแบบนี้นะฮะโรงเรียนบ้านห้วยสารยาวที่อำเภอแม่ลาวใช่ไหมคะอันนี้จะเน้นแสงให้ผ่านเข้ามาได้เยอะใช่ไหมคะอาจารย์คะ
แม่ลาวครับ ใช่ครับเน้นแส
โอ้สวยนะนี่ก็โปร่งดีจัง
งกับอากาศแล้วก็
ค่ะ
ใช้วัสดุที่มันโปร่งใสแต่ว่าเป็นลักษณะเบา
อืม
นะครับ
ค่ะนี่ก็น่าอยู่นะคะ
แล้วก็ อาจจะใช้ ไม้ไผ่แล้วก็โครงสร้างเหล็กซะเป็นส่วนมากครับ
ค่ะต่อไปนี้โรงเรียนไทยจะหน้าตาไม่เหมือนกันแล้วถ้าไปที่เชียงราย
ค่ะ ใช่
ใช่
เนี่ย
แล้วดูสวยๆทั้งนั้นนะคะเหมือนกับรีสอร์ทเลยนะเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับขึ้นอยู่กับ
คราวนี้นักท่องเที่ยวมาจะสับสนว่านี่คือโรงเรียนหรือนี่คือรีสอร์ทนะ
แล้วขึ้นอยู่กับสถาปนิกแต่ละท่านนะครับคือ9ท่านก็จริงๆก็คือ concept เหมือนกันเริ่มจากโครงสร้างคล้ายๆกัน
ต้องแข็งแรงรับเรื่องแผ่นดินไหวนี่คือสำคัญที่สุด
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็แต่ละคนก็เอาไปออกแบบในพื้นให้เหมาะกับพื้นที่ตัวเอง
ครับ โครงสร้างจะเป็น system ของโมดูลเดียวกันเรื่องของวัสดุก่อสร้างซึ่งจะ
นะครับ ใช่
ค่ะ
ทำให้เกิดการประหยัดในการก่อสร้างแต่ว่าในเรื่องรูปแบบการดีไซน์การสร้าง
ค่ะ
space การใช้งานเนี่ยจะแตกต่างกันไปตามความต้องการและก็พื้นที่ ของแต่ละโรงเรียนนะครับ
ค่ะ เขาจะนึกว่าเป็นโรงเรียนเอกชนนะ <laughs> ไม่ใช่นะคือเป็นโรงเรียนที่มาจากความตั้งใจนะที่จะช่วยกันทำนะ
ซึ่ง ครับ คือสถาปนิก ทุกคนเนี่ย ตั้งใจทำให้เต็มที่เลยแล้วก็ถ้าเกิดเป็นตีเป็นมูลค่าแล้วเนี่ยกับระยะเวลาที่ทำงานแล้วเนี่ยค่อนข้างจะมหาศาลแล้วรุ่นน้องๆเขาทุ่มเทกันค่อนข้างมากแทบจะอยู่งานในออฟฟิศมาสร้างตรงนี้เลยเพราะมันเร่งด่วนแต่ว่ากระบวนการในการก่อสร้างเนี่ยมันก็มีค่อนข้างจะ
ต้องประสานกันหลายฝ่ายนะต้องให้วิศวกรรมมาช่วย
เป็น ระบบครับ
ใช่ครับ
ด้วย
แล้วก็
ใช่ครับ
นี่ในเรื่องของแบบก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วนะครับในเรื่องของการก่อสร้างนี่ก็ยังมีความซับซ้อนในเรื่องของการก่อสร้างอีกระดับหนึ่งซึ่งจะต้องลงไปจัดการให้เสร็จให้ได้โดยเร็วเพราะว่า
ค่ะ
มีความต้องการเร่งด่วนจริงๆนะครับ
ค่ะ โดยรวมทางสมาคมนะคะที่มีสถาปนิกลงไปช่วยในงานนี้เยอะมากเลยใช่ไหมคะอาจารย์ที่เป็นสมาชิกของสมาคมเรา
ก็จริงๆแล้วเราเป็นเครือข่ายกับ4สมาคมอยู่ซึ่งมีสมาคมสถาปนิกสยามวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ค่ะ
สมาคมวิศวกรรมที่ปรึกษาแล้วก็สมาคมอุตสาหกรรม ก่อสร้างแห่งประเทศไทยนะครับเราเป็นเครือข่ายเราประชุมกันอยู่แล้วทีนี้เราก็ขอความร่วมมือในแต่ละส่วนซึ่งสามารถ supply ส่วนต่างๆที่จะมาสร้างในตรงนี้
ค่ะ
ได้ก็เป็นความร่วมมือกันที่เราจะลงไป pool resource ตรงนี้ซึ่งมาทำให้โปรเจกต์นี้มันเกิดเป็นจริงขึ้นได้โดยการสนับสนุนของ ผู้ผลิตวัสดุต่างๆซึ่งอยู่ในเครือข่ายของเรานะครับซึ่งสามารถ
ค่ะ
supply วัสดุให้เราที่จะไปก่อสร้างตรงในตรงนี้ได้โดยเร็วครับ
ต้องบอกว่าโชคดีนะคะเพราะว่าถ้าโดยลำพังเป็นหน่วยงานอื่นหรือแม้แต่เป็นสื่ออย่างเราบางครั้งขอความอนุเคราะห์ในส่วนของผู้ผลิตก็อาจ
ค่ะ
จะไม่ได้ทั่วถึงหรือว่าอาจจะไม่ได้ขอความอนุเคราะห์ได้
ค่ะ
ครับ
เยอะมากนักนะแต่เพราะว่าพอเป็นสี่สมาคมนี้ซึ่งเป็นสมาคมที่ใกล้ชิดกับ
อืม
ครับ
ผู้ผลิตเขาก็ ไว้ใจใช่ไหมคะก็สนิทสนมกันแล้วก็ยังให้ความร่วมมืออย่างดีกับสี่สมาคมนี้ด้วยนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
คะ ในส่วนของทางคุณชุตยเวชนะคะ
ครับ
อยากจะฝากถึงประชาชนที่เฝ้ารอดูนะคะทั้ง9โรงเรียนนี้นะคะอยากจะฝากบอกว่ายังไงบ้างคะอยากเห็นของจริง
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็อีกไม่นานนะครับก็สถาปนิกทั้ง9ท่านเนี่ยก็คงได้ลงไปพื้นที่จริงๆนะครับแล้วทุกคนก็คงจะอยากจะนำเสนอ ผลงานของตัวเองให้คนในชุมชนต่างๆเหล่านั้นนะครับได้เห็นนะครับ ผมคิดว่าการเริ่มพอเราเริ่มก่อสร้างปั๊บเนี่ยซึ่งอีกไม่นานนี้แหละอาจจะเริ่มอาทิตย์หน้านี้แล้วใช่ไหมครับเราก็จะ เริ่ม ถ่ายทอดเห็นความจริงขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะครับผมคิดว่า ก็ทั้ง9ท่านนะครับก็ตั้งใจทำงานกันเต็มที่นะครับเราก็อยากจะทำโรงเรียนต่างๆเลยออกมาให้ดีที่สุดนะครับเรา ถึงแม้จริงๆเราจะเรียกว่าโรงเรียนเป็นอาคารชั่วคราวแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ทำออกมาเหมือนกับมันจะอยู่
มันจะอยู่ได้ตลอด
ไปตลอดไปนะครับ
เป็นอาคารชั่วคราวที่สวยมากนะสวยกว่าอาคารถาวรบาง
ค่ะ
โดยเฉพาะของอาจารย์ชุติยเวชเนี่ยผมว่าเป็นความร่วมมือในพื้นที่ซึ่งในเรื่องของ
อาคารนะ
อืม
วัสดุเนี่ยจะเกิดการเรียนรู้เกิดการ
ดี
ใช่ครับ
ปฏิสัมพันธ์อะไรกันเยอะมากเพราะไม้ไผ่ที่ต้องใช้เนี่ยมันใช้ในหลายมิติ
เนาะ ใช่ครับ
แล้วก็จะเกิดการเรียนรู้การอะไรซึ่งชาวบ้านอีกหน่อยอนาคตอาจจะไปสร้างบ้านซึ่งเป็นลักษณะอย่างเดียวก็ได้เอาโมเดลนี้ไปทำเป็นบ้าน
ใช่ เพราะที่น่าทึ่ง
นะก็
อนุญาตไหมคะอนุญาตไหมคะเผื่อชาวบ้านเข้าไป
ได้ครับโดย
ได้ครับจริงๆจริงๆหลักการในการใช้ไม้ไผ่เนี่ยก็น่าตื่นเต้นไปกระทั่งผมเอาแค่โมเดลเนี้ยไปคุยกับจันเดชานะครับจันเดชาก็บอกได้แล้วว่าตรงนี้ให้ใช้ไม้รวกดำตรงนี้ให้ใช้ไผ่ตรงตรงนี้ใช้ไผ่หกคือ
หลักการครับ
สารพัดไผ่เลยนะ
ท่านมีความเชี่ยวชาญจริงๆนะครับแล้วก็ได้พบกับอาจารย์ที่มช.ท่านหนึ่งที่สามารถคำนวณโครงสร้างไม้ไผ่ได้ด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่หา
ดี
เป็นความนะฮะเป็นวิชาชีพที่หายากมาก
เห็นด้วยจะได้ลดค่าใช้จ่ายในการสร้าง
ค่ะ
ครับ
อาคารเหล่านี้นะคุณนรินทร์เดี๋ยวเตรียมแผนไป9ที่เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตาม
ครับ
แน่นอน
ไปดูตัวจริงของจริงแล้วนะ
คงต้องตามไปดูล่ะตอนก่อสร้างนะคะเพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้วประชาชนแล้วก็โรงเรียนทั้ง9แห่งเนี่ยก็รออยู่ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวทางอาจารย์
ครับ จริงๆครับ
อนุชาจะลงไปพบด้วยใช่ไหมคะ
ครับจริงๆวันที่17เราก็มีแผนกันอยู่ว่าเราจะเนี่ยแบบเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะ
ค่ะ
เริ่มเปิดให้พอเห็นแล้ว
อืม
ว่าสิ่งที่เรารับเข้ามาเนี่ยแล้วลงไปเนี่ย
อืม
จะหน้าตาจะเป็นยังไงเขาจะได้เห็นจะได้รับรู้สักทีว่าเนี่ยเราจะเริ่มมาก่อสร้างแล้วแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ แล้วก็บ้านเก้าหลังล่ะคะอาจารย์คะเป็นยังไงบ้างคะ
บ้านเก้าหลังเราก็แบบนี้เสร็จแล้วจะเป็นแบบเดียวนะครับ
อืม
แต่ว่าเราจะมี
ค่ะ
เจ้าของบ้านเนี่ยที่ชุมชนเลือกขึ้นมาเนี่ยที่เราจะเป็น pilot project 9หลังเนี่ย
ค่ะ
ลงไปสร้างให้
อืม
9โครงการนำร่องก่อนแล้วที่เหลือ
แสดงว่าพร้อมกัน
ครับจะขึ้นประมาณพร้อมๆกันนะครับแต่ถ้า
ค่ะ ค่ะ
ดีเดี๋ยวเราจะได้
เกิดใครสนใจเรื่องแบบบ้านจะเอาไปสร้างต่อหรือว่าใครจะมี
ค่ะ
donor ไหนจะเป็นเจ้าภาพไปสร้างให้ใคร
อืม
ด้วยความยินดี
ก็สามารถมีความเอาไปทำกันได้
ไปได้
ค่ะเดี๋ยวเราติดตามไป
ค่ะ
ครับ
นะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันก็เชิญชวนนะคะว่าตอนนี้เรามีแบบเรียบร้อยนะมีวิศวกรมีทีมงานพร้อมนะแต่ว่าใครที่อยากจะบริจาคไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นของก็ยังบริจาคเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วมีหมายเลขบัญชีนะคะไทย PBS กู้วิกฤตแผ่นดินไหวนะคะธนาคารกสิกรไทยสาขา5แยกพระขุนแมงรายประเภทออมทรัพย์นะคะเลขที่บัญชี 455-220-1545 สามารถร่วมบริจาคกันได้ตามกำลังศรัทธาช่วยเหลือกันนะคะเพราะว่าพี่น้องชาวเชียงรายเขายังไม่ได้สบายเขายังไม่ได้กลับสู่ชีวิตปกติเลยนะต้องบอกท่านผู้ชมถึงแม้ว่าข่าวคราวจะไม่ได้นำเสนอ
ครับ
ทีเหมือนกับช่วงที่เกิดเหตุนะคะแต่เขายังลำบากกันอยู่ฉะนั้นขอให้พวกเราช่วยกันด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณทั้ง3ท่านอย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ